สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางก็จะมารีวิวเหรียญกระสาบชนิด ละสิบบาทนะครับมาให้ ท่านพี่ๆน้องๆนะครับมิตรรักนักสะสมเหรียญทั้งมือเก่ามือใหม่ได้รับทราบข้อมูลกันครับเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทซึ่งมีทั้งหมดสี่เหรียญครับสี่ปีพศ นี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับบางเหรียญก็ ยังเป็นเหรียญที่หายากนะครับติดลำดับ ถึงจะไม่ติดลำดับนะครับแต่ก็ยังมีราคาที่สูงนะครับสำหรับ บางเหรียญนะครับที่นำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องราวสาระดีๆนะครับแสงเทียนนำทางก็อยากจะ ขอบคุณครับพี่ๆน้องๆครับที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของแสงเทียนนำทาง หรือไม่ก็ มีการคอมเมนต์นะครับติชมกันมาครับแสงเทียนซึ่งแสงเทียนนำทางเองนะครับจะนำไปปรับปรุง ให้ ดียิ่งขึ้นไปนะครับภายในภาคหน้านะครับหรือว่าคลิปหน้านะครับ เราก็ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องราวของเหรียญนะครับแสงเทียนก็อยากจะ ขอกำลังใจครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ซึ่งลักษณะของเหรียญก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับสำหรับเหรียญสิบบาททั้ง สี่เหรียญนี้ครับซึ่งแสงเทียนนำมาเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ จึงแจ้งกันไว้ล่วงหน้านะครับไม่ใช่เหรียญ ยู เอ็น ซี แต่อย่างใดแต่เรื่องราคาที่จะบอกนั้นแสงเทียนจะบอก ในส่วนของราคาที่เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับสำหรับการประเมินราคานั้น เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เหรียญ สิบ บาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี้นะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสองสีครับ สีขาวและสีทองนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนตรงวงขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับ ก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งเป็นจุดสี่จุด ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ ก็มีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ซึ่งจัดทำขึ้นมาเพื่อ ให้ อำนวยความสะดวกนะครับ แก่ผู้พิการทางสายตานะครับ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ เลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้าน ด้านขวานะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีพศที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ยังไม่ติดลำดับนะครับ สำหรับ หายากยังไม่ติดลำดับหนึ่งในสิบนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แต่ก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะเก่าแก่นะครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น มือใหม่นะครับ ได้ ลองหากันครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ การ สามารถพบเจอได้นะครับ ใน ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี้นะครับ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จึง ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้สะสมกันนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับนั่นก็คือเหรียญ 10 บาทเหมือนกันครับ ซึ่งเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือพ่อหลวงรเก้าของเรานั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ส่วน ด้านบนครับก็จะเป็นอักษรเบลครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็น ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับและปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านนะครับ แปดหมื่นหกพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ไม่ถือว่าเยอะเลยนะครับแต่ก็ยัง ไม่ติดลำดับนะครับสำหรับ ชนิดเหรียญ สิบ บาทชนิดนี้นะครับยังไม่ติดลำดับนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาที่ประเมินไว้ก็คือเหรียญละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่ง อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ครับได้เริ่มหาสะสมกัน เนื่องจากว่าเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยห้า ขออภัยครับ สามสิบเก้า นี้นะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากนะครับซึ่งแสงเทียนเองก็มีอยู่แค่ประมาณสองเหรียญนะครับ และ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้นะครับ แสงเทียนจะมีอยู่ก็เป็นเหรียญที่ เหรียญกาญจนานะครับซึ่ง จัดทำขึ้นมาปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหมือนกันครับ เอาละครับเราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เอาเหรียญนี้แล้วกันนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีครับสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนตรงวงขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ ส่วนเบื้องบนของเหรียญนะครับก็จะเป็นตัวอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็น ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับแล้วก็ปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบหก นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านนะครับ สองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ไม่มากไม่น้อยนะครับแต่ก็ยังเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญ สิบ บาทรุ่นนี้นะครับเห็นมีรายละเอียดของเหรียญค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้เริ่มมองหาเริ่มสะสมกันนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ครับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จึงเป็นหรือว่าพี่ๆน้องๆครับอยากจะได้เหรียญที่มีราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูที่ เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่ง เหรียญมีลักษณะพิเศษยังไงพี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบนั่นเองนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะ สองสีครับสีขาวและสีทองครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนเบื้องหลังครับตรงกลางเหรียญเหมือนกันนะครับก็จะเป็น พระ พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ส่วนปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบนี้นะครับจะมียอดผลิตอยู่ที่ เก้าล้านนะครับ สามแสน หนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าน้อยนะนั่นก็คือเหรียญเหรียญนี้นะเป็นเหรียญที่ติดลำดับนะครับหนึ่งในสิบนะครับสำหรับ เหรียญกระสาบชนิดสิบบาทนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาจะประเมินอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญได้เริ่มมองหาเหรียญกัน เนื่องจากว่า เป็นเหรียญที่หาค่อนข้างจะยากมากแล้วนะครับ หรือถ้าอยากจะให้แนะนำให้สะสมนะครับแสงเทียนแนะนำไปสะสมที่เหรียญที่มี ยอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเหรียญหาง่าย เนื่องจากว่าเราก็สามารถพบเจอครับตามสถานที่ทั่วไปนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวันสำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ